พาธุดงค์เด้ ธุดงค์ไปพ้องัว บ้านงัวอะไร
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของจูนชาแนลนะคะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน อาจจะตึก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 เด้อ อยู่ทางรถนะคะ อยู่ทางรถนะคะ ที่ตามที่เราได้สัญญากันไว้ วันนี้เราจะไปยโสธรนะคะพี่น้อง กำลังเดินทางไปยโสธรนะคะ ไปเยี่ยมเพื่อนสาวนิลุยชาแนลนะคะ ตอนนี้เพิ่งออกจากเลิงนกทามา อีกบ่โดนกะสิฮอดยโส เดี๋ยวกะสิถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง แล้วกะสิไปถ่ายคลิปกับนิลุย วันนี้ไปกับคุณพี่ซีรีส์ชาแนลค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นหัวล้านอยู่มื้อนี้ ยายแพ้วก็ถาม ยายคิงไปไสว่าซั่น ก็เลยว่า ถ้าก็แยกกันวังเช้านี่ก็เลยว่าจั่งซี้ พากันไปไสมา แล่นใหม่บ่ พวกเมียคอนวอยเพิ่นว่า แพ้วก็ดีนะคะ โอเค เฮาเจอกันที่โรงพยาบาลยโสธรนะคะ โอเคค่ะ เจอกันจ้ะ ไปค่ะพี่น้อง คุณแม่ซีรีกำลังนำทีม ตอนนี้เราถึงแล้วนะคะ ที่โรงพยาบาลยโสธร ตอนนี้นิลุยเพิ่นอยู่ตึก 3 ชั้น 4 ห้อง 2 นะคะ เมื่อกี้ได้โทรถามเพิ่นแล้ว ถึงเข้าโรงพยาบาลแล้ว เดี๋ยวเราจะได้ขึ้นไปเทิงๆ นะจ๊ะ แม่ อันนี้เขาเข้าทางใดนี่ พาข้อยไปแล้ว เอาแม่ ไปแล้ว เอา โอเคนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเทิงๆ นะคะ เจอกันที่ห้องพักนิลุยจ้ะ ฮอดละพี่น้องพวกขี้ตัว บอกคอยเปิดห้องอันห้องสามพะว่า มีแต่เตียงล่างอยู่หันตี้
แค่แต่สวมบนอนกูรู้
แคทมีกลับมานะคะ นั่นกันก็แคทมีเลย
สวัสดีค่ะ
หืมนี่หืม
ห้องสามห้องสามคุณเราของ
นี่บักโตดีนี่ หุ่นอีหนานอนนอนอยู่หุ่นน่ะนะ
เขาคือเห็นเขามากเขาบ่เห็นมาเขา
นี่ฮะมึงกูติดปีกบินมา เก่งอีหลี
กูหอยมึงเลยนี่
อดเยาวนะคะกำลังพับเรียน ฉันก็พับเลยเด้ฉันก็เล่นทยอยพับแล้วคือกัน
ว่าอยู่ไหนมึงเลย
โอ้ย ไผบวชนี่เฮาแคท
ปฏิภาณตัวบวช
โอ้ น้องทราย
เคยเห็นบ่วะ
สีแดง
จำบ่ได้
ผู้เราใส่แว่นตาผู้เราใส่แว่นตาแล้วมีตาเดียว
โอ้ยจะมาผู้ใดใจเป็นตาได้ย่ายอยู่ในงานเจ้าก็ได้
แคทไล่แล้วบ่แคท
บ่
ตอนเราบวช
ไล่แล้วบ่
มาใช่ไหม
ถ่ายอยู่นี่ละ
พี่น้อง
เขาแล้วแล้วกินข้าวนี่สิไรมันยังเป็นตาเสียบ
พี่น้องเบิง
เปล่าเฮ็ดใหญ่แต่จะบ่เรียกก็บ่ได้ไล่แล้วนี่
อีหยังนี่แคท
ร้อยไปเกี่ยวเนาะ
น้ำพริกกากหมูค่ะ
บายแคทมี่นะคะ
ใส่ฟอร์มาลีนแล้วด้วย
โอ้
เดือนก็ไม่บูดค่ะ รับรอง
เอาเลิศ เป็นแต่เด็ก
ของฟอร์มาลีนทุกชิ้นส่วนของ
มีหลายแบบนะคะพี่น้อง อันนี้แบบอย่างนี้ อันนี้อย่างนี้
น้ำยำปลาร้านัว
น้ำแบนโอ้น้ำยำ เมื่อคืนกูยังซ้ำมาอยู่เด้อ
เส้นแหลน
ใช่ไหม
แล้วว่าบัวกู
ว่ามันปรเมศสิมานำ
ปรเมกับปะกะเพว
แต่หาเครื่อง
ไปยัง
แต่แต่งหน้า
ซ้ำเสริมหมดแล้วซ่อนหรอก
มันมาหนูโยนเลยค่ะ
เอามันไปยัง
อะไรกินของที่แม่
เอ๊ะ
ใช่เดี๋ยวกับที่มาโหลด
บ่แม่นกระสุนมันสีแดงไปได้มาอย่างคือผู้หญิงเลย
มาส่งลูกเลย
ไปเครื่องบ่
หน้าสดชื่นเบิดขึ้นละตัวนี่
เขาใส่สุดขนมาพี่กากหมู
ขนมาบ่แม่นหมา เหลือกตาสักเด้ออีลุย
งานเดี๋ยวบ่าย 2มันมาเลย
ซื้ออันแนวอันทางเงียวให้น้ำบ่ยุ่ยอันนั้นบ่ต้องไปซื้อมาบ่
โอ้ยมาลองชักโค
อืม
ไปเขาที่เลย
สิกินข้าวตอนใดนี่หิวแล้วเด้ไปซื้อ
เอามาหวานก็จะไม่กินกินรวดเนี่ยไม่อยากไปมวน
เอากับมาเพื่อมาเพื่อกิน
กินยางไม่เลี้ยงมากินหรอ
ฮะ
แม่กินยาง
ง่าใด
ยาด่ามันมีแต่ยา
บ่เด้อ
แกไม่มาก๋วยเตี๋ยวผู้กิน
มีราคาเลย
กูบ่อยากกินกูบ่อยากกินห่วมกันกับมันญาหน่อยญาใหญ่ ของมันเหลือปากฉันแหละฉันก็ค่ายเธอนั่นล่ะ
เอาไม่ติดด้วยเลย
หืม
ไปหามา
ดีละพี่น้องสดชื่นละพี่น้อง
พูดในเรื่องที่ตันมาย่ำสีเดียวขึ้นนี่
นี่เอาชาติป้า
เอาใส่ใส่ย่ายใส่ชาเซลซ่าบาทกับใส่เห็นแล้ว
เออถือหัวเสียงเด้อเล่นคำเด้อ
ความวุ่นวาย
ปฏิโกนหัวโดนนี่โน่นโน่นไปอย่างพวกตีเดียดอ่ะ เงินหลาย
อันเบิ่งในคลิปนั่นพวกมาเฝ้านั่นเป็นหยังคือมานอนโกนถอกถอกเอา
เขาใส่หา
ใส่ พ่อแกง
ไผแก่งนอนโกนถอกถอกอยู่ ให้มาเฝ้าคนป่วยเด้อบ่ได้มาห้อยมานอน
ให้ล่ะร้อนเขาตัว
หืม
ว่าใครอ่ะจอน
หืม
เอาให้เกียรติผมยาวเพื่อนแน่
หืมบักห่ามึงเอ้ยมึงหายใจทั้งแขววองมึงบอก
ยากกับพันไอ้จอนไอ้จอน
มึงมาโอ้มันเก่งเด้อ
เอาที่จอน
ไปอยู่น้ำมัวไส้หลายๆเอายุย
เดี๋ยวเหรอ
เอา
ที่มาดามจูนนี่กับพี่เขาไอ้จอนไอ้จอน
เอาอีปอนบ่ได้ซื้อปอเด้อซื้อเกียง
แกหมด
ซื้อเกียงเด้อ
เต็มยอดจัดไอ้กูบอกบอล
ตายแล้ว
ไอ้กูบอกกูบอลเนี่ย
จับว่ะ
เออ คนทำ
เดี๋ยวแต่งงานไล่จนนี่แหละชื่อไอ้เกียงไอ้เกียง
เออ เกียงเกียงวาง
ได้แต่คิวกูเจอในหอดใช่เนาะ
ก็แต่ละพีเนี่ยนะ
ฮะ
ไอ้ก็ไอ้เกียงไอ้เกียงก็แต่ละพีเนี่ยนะ
ไอ้เกียงไอ้เกียง
คิวซ้ำกันเนี่ย
แต่งงานไอ้เกียงว้ายเขาลงเรียนเลย
มานกขับเมื่อกี้หมอนมัน
สิมาเปิดปากเวียนยัง เป็นอย่างอยากเลียบ่
บ่กุย เก่งเนาะยุ่ยเนาะบัดนั้นมันยังสิเก่งเก่งบัดมือแรกอะนะคือจังซอกตาเหลือกตาข้างเขาว่านั่น
ได้ยินตะเข้าว่า
หืม
ก็เดี๋ยวสั่งไม่ให้
ไผสิคิดว่าสิมาส่งฮอดยโส
เออมันไม่เปลี่ยนปานนี้เลย
ผู้ใดบ่เป็นพี่นี่นะ
มันแต่ว่าเปลี่ยนปานนี้มันมาให้น่ะเรียนมาจังซี่
อ๋อเป็นเรื่องธรรมดาได้กี่นะ
ไม่บอกลูกมื้อเด้อ7โมงเช้าฮอด8โมงเช้าฮักกับเมื่อ
คุณเขาไป
ยุ่ย
คุณมายิ้มเรา
ฮอด8โมงเช้าฮักกับเมื่อ
เมื่อใดเมื่อนั้น
เออ
อีแค่นี่แหละปีปี
กูงงว่าซั่น
คลิปนี้คลิปเขาพื้นเลย
คิดว่าเพื่อน
เว้าพื้นเด้อพี่น้องเว้าพื้นบ่ได้อยากได้กินดอกน้ำพริกกากมงกากหมู
เอาเขาเดียวละเมนี่เม
หืม
ว่าเขาไม่เห็นใจมูที่ไหน
ก็จะถูกไปแล้ว
สิเป็นตะเฝ้ากับแบบหมอก็มาเด้
บ่แม่นกูสิไปแล่นใหม่ท่านงานกาชาด
งานเขายกเลิกแล้ว
ฮะ
กระจาดใส่
งานเขาก็ยกเลิกเลย
ยกเลิกแล้วบ่
ยโสมามีด้วยมียโส
มีแล้วเนาะ1ฮอด7
เขาว่ายกเลิกแล้ว
อีห่ามึงจะอยู่ใส่
ถามคนยโสเนี่ยนะเขานอนอยู่นี่3 คืนมึงยินเสียงเพลงจะเจียอ๋อไอ้ฝ่าว่าเขายกเลิกได้หรอ
แล้ว
เนี่ยเฮ็ดงานอยู่
แม่นอีเมลตัวกูบ่สู้ปะนี่
เออไปเบิ้งไปเบิ้งใครก่อนอีแมวนะ
อืม
ยกเลิกแต่น้องไปยกเลิกเขาก็ได้มาแสดงนะตัวที่ความเล่นเรื่อง
มายกเลิกเลยได้ล่ะ
ยกเลิกแล้วไม่มีบุญ
ไปมากมากัน
บ้านนี้เขาไม่มีบุญจะสู้สิเก่ง
ฮะ
สื่อโทรศัพท์มันแบงแรงแบงซีดีอยู่
อืม
ไม่มาตัว
มันกูสิเฮ็ดหยังมันนี่มันแรงมันนี่
เดี๋ยวมันนั่ง
พาทุลงเด้ทุลงไปก่อนมั่วบ้านมั่วอะไร
เขา เอาเมียน้องเงี้ยก็สีไข่วันนี้
อืม ไปละพี่น้องมันบอกพื้นกันพ่อจบ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยช่องโอ๊ตเยาชาแนล
เอาก็สิเดียวก็สิง่ายแถว
เอาแคทมี่น้ำพริกน้ำเด้อน้ำพริกบ่ฮู้ว่าสิแซ่บหรือบ่แซ่บแซ่บบ่แซ่บกะยา
แซ่บค่ะ
แซ่บยืนหนึ่ง
ไปแล้ว
ก็เลยต้องการเตือนกันไหนได้ทำไง
นิรุยชาแนลนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ทีมงานในห้องน้ำนะคะ
เอาก็สิกินน้ำกูหลายแต่วันการเด็ด1,200
ไปแล้วพี่น้องพี่น้องมาเยี่ยมเพิ่นละเด้อ FC อยากเห็นมันก็เก่งคือเก่าแหละค่ะ เก่งคือเก่า
เป็นเบอร์ยี่สิบตัวละบา
บ๊ายบาย